Audio Jungle.
อารังอาคโตเวปัสสนานังอาคังธรรมเตอนุตตเร อากสมิงทานังตตตังอากังปุริอากตัมมสมาหิโตเทวะโพโตมโนโสวะอากาปานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ข้างหน้าที่หน้าหลวงปู่ทวด ค่ะทุกท่านนะคะน้อมจิตไว้นะคะเพราะวันนี้เราได้ฝากพระแม่ธรณีไว้นะคะ น้องคะที่ที่หลวงปู่ทวดเกิดไหนขอให้ผลทานที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วไปเกิดด้วยขอให้ตามช่วยทุกภพทุกชาติศาสนานิพพานะปัจจโยโหตุแม่นางธรณีเจ้าข้าเอ๋ยเชิญแววหูฟังข้าข้อควักคว้างนำแก้วทั้งซ้ำค่อยเกิดเมืองแก้วค่อยแขวโบกมานเดชาส้มพานเชิญมารับทานของข้าพเจ้าด้วยนิพพานะปัจจโยโหตุค่อยพาทิตจงมาเป็นกันสร้างถวายพระแก้วแดงประดิษฐานที่วัดนาเปในวันนี้ข้อบารมีของหลวงปู่ทวดจงมาเป็นสักขีเป็นพยานที่ข้าพเจ้าได้สร้างทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีขอให้ข้าพเจ้าจงมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆคนเดินทางไปไหนก็ค่อยแคล้วคลาดโดยบารมีของหลวงปู่ทวดที่สถานที่แห่งนี้โดยเทินสาธุข้าโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ